ครับผมเจ้าของฟาร์มควายนะครับผมมันซื้อฟาร์มควายซะยังวะครับนวพล
นวพลนี่แหละครับ
แล้วว่าคนฟาร์มควายงาม
นวพลฟาร์มควายงามน้ำหามันลึกลับจังน้อยครับผมเรามีบักที่เด็ดเพิ่นเลยนะครับผมใหญ่กาฬสินธุ์
ผมมาโซ่เนี่ยผมมาโซ่เนี่ย
มาสู้นะ
ใส่เสียไปบ่นี่
ใส่เสียวันฉลองประหยัดเมีย
ต้องประหยัดเงี้ย
ตีพัดลมหาแค่โกละก่อน
กูบอกที่จักตัว
เอ้ย
สิบ หมอของเขาเนี่ยบ่ได้ถุงแล้วบ่มเอาเตะเบิดแล้ว
พูน
เอ๊ะใครอยู่มันยัน
พูน
อันนี้มันบ่ยันนี่แล้ว
ห่วงขอบคนนี้จุด
โอ้ยไงบ่คักเนาะขี้ได้บ่นี่
ตันกลัวปะในบอมตันกลัวอยู่ตัน
บ่ขี้ขี้ขี้ได้อยู่บ่
ตันสอง
เพชรขี้แล้วเพชรขี้ไปหน้าหมดเลย
เกิดที่พอ
อืม
ที่เสียบ
ตันบนนั้นนี่เนาะตันกว้างบนนั้นเนาะ ข้างล่างอีก
เสียวพอบอมมาว่า
อืม มันจะจูบบรรยากาศพี่น้อง หมอพ่นกล้วยงาม
อืม
ระวังมันฉีดด้วยล่ะ โอ้
อืม
ย
อ๋อ
ตัวนี้เขาเจ้ามาให้จักล้านนะครับวันผู้ติด
ขามันอันนั้นเด้
มาให้เท่าไรก็เสียบอม
ถ้า
มันก็เจ้าให้ด้านหา
เขาให้ล้านห้านะครับผม ล้านห้าแสนวะที่
หนึ่ง
พ่อใหญ่อหย่างก็เฮ้พิษณุโลกไหม
โอ้ ย
พ่อใหญ่เก่าเจริญบ่
บอบอพี่
เสียสมบัติบ่
งามเนาะ
ของไอ้มันที่ไงซ้ำนี่บ่บอม
สำเร็จอยู่แล้ว
ของไอ้หลวงไหม
อันนี้มันกล้วยหกปีแล้วเด้
จ้ามันใหญ่แล้วเนาะ
เออมันมันอายุเยอะแล้ว
มันผสมนะ
ลงมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ใส่เตียง ปิวเลยแม่
มันไม่ได้ฟิตเลยว่ะตกใจ
เอ้ย
บ่บ่มันชิดมันชิด
ซื่อๆฟิตอ่ะ
นั่น
เดี๋ยว
ตาย อุ้ยเบิ่งในแขน
กำลังไปเศร้าเตียง เตียง ปิวเลยแม่เอาคุณครูไทยเบิ่งในคุณครูเร็วคุณครูไปใกล้เจ๊
อุ้ย
สร้างเนาะ
อืม
สร้างแม่มอดแม่มอด
เออ
ไอ้กูแพ้กูกู
ไอ้ขี้ควายก็เลื่อนละมั้งนี่
บอมบอมแล้ว บอม จับก็ไป ไอ้สัญญาณมันมันยังไงแล้ว ก็ต้องจับตรง
อยู่ตรงคางเนาะมันชิดเลย
ง่าย
อืม
กูยอมกูระแวงอยู่นี่เลย
อันนั้นนั่นมันบ่มันคนละกินมันติ
มันบ่ลืมเนาะ
โอ้ยไงครับพี่น้องเลย ซ้ำสร้าง ซ้ำสร้างฝากติดตามนะครับคนไหนที่ต้องการนะครับแถวอีสานแถวกาฬสินธุ์นี่ชอบยากาฬสินธุ์ค่าผสมได้ก็บอม
สามพันครับ
ค่าผสมจนติดสามพัน
แม่นครับ
ราคาเกษตรกรนะครับหนึ่งโพแพง ซ้ำสร้าง
เจ้าใหญ่กาฬสินธุ์
เจ้าใหญ่กาฬสินธุ์นะครับผม มันห่อนมันห่อน
มันฮ้อนมันฮ้อนมา
มันห่อนไปเอามันเข้าห่มซะ ครับไง แม่แม่นี่ซื้อมาแพงครับวันนี้เสียบอม
เปิดบ้านไม่เจอ
ฮะ
ซื้อมาเก่าแสน
เกือบล้านเลยพี่
นี่บ่ตัวแม่นี่บ่
พวก เออเกือบล้านเลย
ตัวนี้เลยเขาแค่ เรื่องก็เสียง
อืม
อ๋อสิไปเซิร์ฟเกณฑ์มาครับเนี่ยเจ้าเพชรแทนมาติดแล้วเนาะ
มันใกล้ออกลูกแล้วเนี่ยจ้ะ
อื
อืม
อีก
ม
อีกเดือนเดียวก็ออกลูกแล้ว
โอ้ แม่นี่คืองามเลยวะ
อืม
เนี่ยแกไปเชิญ้
โอ ที่เอาไปผสมกับเจ้าเพชรแท้ของเสเกนะครับอู้ใหญ่มากเลยครับเนี่ย ป๊าด
ใกล้สิออกลูกแล้วมั้ง
อยู่ว่าลูกแล้วเปลี่ยนกับอีวันทองได้ป่ะเนี่ยบอมเปลี่ยนอีวันทองลาทองได้ป่ะคุณเด็ก
เปลี่ยนกับวันทองมาสิ
เปลี่ยนกับวันทองลาทองได้ไหมนี่ครับป๊า
ได้แล้วเป็นไทยแล้ว
ด
ต้องถึงก่อนด้วยเนาะ
โอ้ยใหญ่ครับแม่พี่
อืม
เขาไปจับได้ป่ะบอม
ได้
ได้ได้หูได้หู
น้องกำไร
กำไรอยู่ที่ แต่กำไรหรือจะเป็นหนี้เขาไม่รู้ เศรษฐกิจแบบนี้นะขอให้กำไรเยอะๆออกมาตัวแม่แล้ว ยังไง งามเลย ไงไงจริงๆเพื่อเขาสีใหญ่จริงเลยเนาะ ครัวคือสิเบิดหัวหารอีกไรดอก
อุ้ยพี่แน่
ถ้าเราเลี้ยงซื้อหัวหารกับพ่อมนี่คิดกันรถพี่น้องเอ้ย เมียข่อยเดินตายจะมันซื้อของง่วยง่วยเลยจะใครผู้ใดเงินท่วงไม่เคยได้ทุกทีไม่ได้เสียมันจะได้กำไรไม่เสียบอมการเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย ได้บ่
ก็ต้องอะไรก็ได้นะ
อ่านอนาคตนะครับได้บ่เนาะ ญาติจะเป็นเจ้าหนี้แต่สินได้เลยเนี่ย ถ้าซื้อหัวอาหารให้วัวให้ควายเนี่ยหัวอาหารกระสอบละสี่ร้อยนะครับ เดือนนี้ก็มียี่สิบกระสอบเดือนละแปดพันละเนี่ย แปดพันละค่าฟางก็ไอ สามสิบห้าบาทสี่สิบบาทครับผมฟางมัดหนึ่ง ร้อยมัดก็ได้เดือนตีไปเดือนละเกือบสองหมื่นเนี่ยครับ แย่ได้เสีย เจ๊ตั้งไหนมันต้องเศร้าเลี้ยงกันเนาะ ไปซื้อให้เบิร์ดสเปล
ต้องพอเมทั้งเพียงทั้งของโคตรเด้
ทั้งเพียงทั้งข้าวโพด
แล้วก็หญ้า ต่อมือ
แล้วก็ยา
ต่อมือต่อมือพัน
ทั้งหัวอาหารอีก
หญ้า หญ้าตีไปมือละพัน
มือละพัน
เป็นมือละห้าร้อย
มือละทั้งหัวอาหารอีก
งานตัวหางเพียง
โอ้โหวันหนึ่งไม่ใช่น้อยนะครับเนี่ยวันไหนซุปเปอร์เก่งไม่อยากกลับเราพี่น้องคน
เออที่อยู่นี่เลยครับ
ไปคือเลยเนาะคันเลี้ยงเป็นตะคือเลย
บอกคันให้ตัวน้อยนี่อยู่นี่เลยนะนี่
ไว้เฮ็ดของอยู่เลย
ตัวตัวน้อยตัวน้อยงามเลย
ห่างของเที่ยงเหรอ
เดี๋ยวปีได้ป่ะครับ
ได้แล้วแต่
บอมกันของไอ้ซุ่มตัวเมียมันได้ไป
สองปีผสมเลย
สองปีกว่าๆนี่ก็ผสมได้แล้ว
เอาลูกมันดีกว่านะว่ามีมันไปครับ
บ่
แล้วแต่มันเป็นสัตว์ไหม
โอ้เดี๋ยวโอ้ต้อง
เพราะว่าบางตัวมันก็เป็นสัตว์เร็ว
ต้องให้พ่อสังเกตว่า
บางตัว
เอาไปงามสามมันล้วน
อืม ตามเลยที่
บางตัวมันเป็นสัตว์เร็ว โอ้กล่องนี่ที่งามใช่ปะแต่ว่ามันต้องได้ไปเอาออก อืมมันต้องได้ไปเอาแอป โหลดลง
ปิดน้ำใช่ไหมนะเก่ง
ก็เดี๋ยวมาสร้างไงเนาะ
อะ
ไงเว้ย
อืม
แล้วตัวน้อยให้นี่ที่อยู่นี่เลยนี่
สิอยู่นี่เลยบ่
<laughs> ที่เลี้ยงให้เลยนี่
ฟาร์มมันเล่นครับแล้วมันเห็นกระต่ายยักษ์ไงก็เลยเห็นใหญ่จริงๆขนาด โอ้ยขนาดที่ผมที่นี่จนผมปิวไปแล้วมันเป็นปิวเลยนะ